ให้ดอกกุหลาบสีแดง มันแปลว่ารักหมดใจ ให้ดอกมะลิขาวไปแทนใจที่บริสุทธิ์ ยื่นดอกทิวลิปให้ใคร คือยอมให้เขาได้ทุกสิ่ง จะกี่ความหมายที่เคยได้ยินก็เข้าใจ แต่แปลกใช่ไหม ที่ฉันไม่เคยมอบให้เธอเลย ทำตัวไม่หวานมันเคยขอโทษเธอดูไม่ซึ้ง แต่จะบอกเธอไปทุกวัน ให้เธอรู้เอาไว้อย่างหนึ่ง คำหนึ่งคำนี้ที่อยู่เต็มหัวใจ บอกคำเดียวว่ารักว่ารักรักรักไม่มีดอกไม้ให้ไป มีแค่คำนี้เป็นภาษาดอกไม้ ให้เธอ ได้ยินแล้วให้เธอช่วยรู้ตัว ว่าฉันมีเธอทั้งหัวใจ รักที่บริสุทธิ์ทุกทุกความในใจเธอช่วยรับมันไปได้ไหม ฉันมอบมันให้เธอ แต่แปลกใช่ไหม ที่ฉันไม่เคยมอบให้เธอเลย ทำตัวไม่หวานเหมือนเคยขอโทษเธอดูไม่ซึ้ง แต่จะบอกเธอไปทุกวัน ให้เธอรู้เอาไว้อย่างหนึ่ง คำหนึ่งคำนี้ที่อยู่เต็มหัวใจ บอกคำเดียวว่ารักว่ารัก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 ไม่มีดอกไม้ให้ไป มีแค่คำนี้เป็นภาษาดอกไม้ ให้เธอ ได้ยินแล้วให้เธอช่วยรู้ตัว ว่าฉันมีเธอทั้งหัวใจ รักที่บริสุทธิ์ทุกทุกความในใจเธอช่วยรับมันไปได้ไหม ฉันมอบมันให้เธอ
มา หมายเลขหกนะครับน็อตนะฮะกับเพลงภาษาดอกไม้ครับ นะฮะอ่ะ เชิญน็อตตรงนี้เลยนะฮะวันนี้เรียกว่าน่ารักอีกแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้เต้นท่าอะไรโอ้โหแบบวัสซ่ามากเลยอ่ะเด้อ
พี่เอกครับ
อะไร
พี่เอกเบาๆครับเดี๋ยวไขข้อหลุดครับพี่
ฉันไม่กลัว พี่เต้นท่าอะไรครับ
อ๋อ ก็ตาม feel ค่ะ พอดีมันรู้สึกงั้นก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ ตาม feel เมื่อกี้ก็เห็นในแม่นะฮะตาม feel ของน้องด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับในแม่วันนี้น้องน็อต
ชอบมากชอบมากชอบมาก โอ้ยไม่เคยชอบผู้หญิงอย่างนี้ละ โอ้ย ผู้ชมผู้ชายไม่เอามาแล้ว เยี่ยม เออต้องขอบอกว่า ทำให้มีความสุขมากเลยเป็นคนที่เอ่อ performance บนเวทีนะมันแบบว่านทไม่ได้เป็นคนสวย แต่นทเนี่ยนะเป็นคนที่ดูแลสบายใจ ดูแล้วแบบ ดูแล้วน่ามอง เนี่ยถ้าสมมติว่านทนะในอนาคตข้างหน้า มี Concert นะเป็นของตัวเองหรือว่าไปร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆนะมันทำให้นะสถานที่แห่งนั้นหรือคนที่นั่งดูตรงนั้นนะมันมีความสุขมากๆเลยเก็บบุคลิกอย่างนี้เอาไว้ เก็บบุคลิกอันนี้เอาไว้ให้ดี
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงมาได้ดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่เพชรครับ
เยอะนะเนี่ย
เวลาฉันเยอะกับผู้หญิงเป็ดก็ผิดอีกผิดอีก
ไม่ดีแล้ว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 ไม่ได้ว่าอะไร
อย่าอย่าตีกันครับอย่าตีกันครับ
คน คนนี้แบบ untouchable แต่นี่แต่หน่อยไม่ได้นะ ดีแล้วคือดีใจที่ชอบผู้หญิง รู้สึกรู้สึกเป็นอย่างนี้มาประมาณสองปีกว่านะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องน้องนทดีกว่าน้องนทเอ่อออกมาเนี่ยมันมันสร้างความรู้สึกว่าเป็นคนที่ดูแล้วสบายตา นะครับแล้วพี่จับจับได้อย่างหนึ่งคือว่าตัวนทเองเนี่ยคงคงอาจจะไม่ถนัดการเต้นมันก็เลยดูแบบเขินๆแต่ในความเขินๆนั้นน่ะมันมันโคตรน่ารักเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ว แล้วคุณภาพคุณภาพการร้องมาเป็นเป็นถือเป็นการร้องที่น่าฟังนะครับจะต้องตะโกนแข่งเสียงกรี๊ดไหมไม่รู้ นะครับเป็นเอ่อมีคุณภาพเสียงที่ร้องแล้วน่าฟังที่สุดนะครับแล้วรู้สึกรู้สึกประทับใจจนเมื่อกี้คิดเล่นๆว่า ถ้า ถ้าผมมีลูกสาวผมอยากได้ลูกสาวแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าบังเอิญบังเอิญผมมีลูกชาย
เอาเป็นสะใภ้สิเอาไปเป็นสะใภ้
นะครับ ไม่ นี่ไงกำลังจะบอกว่า ผมได้แต่หวังว่าลูกสะใภ้ผมจะเป็นแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
พี่โจ้ครับ
นทมีพ่อตาปากจัดระวังเลยดีนะ เออจะบอกว่าทำไมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องอยากจะดูทุกครั้งที่นทออกมาก็นึกไม่ออก นึกออกอยู่อย่างเดียวก็คือว่านทนทมีทุกอย่างมีความเยอะมากแต่ทุกอย่างลงตัวหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงมันพอดีไปหมดมันพอดีไปหมดมันกลมกล่อมมันชัดเจนมันมันดูแล้วมีความสุขแล้วขอเถียงพี่มาเออพี่ขอโทษพี่เพชรที่ว่าเต้นไม่ไม่สวยเต้นสวยมากขอบอก
ขอบคุณค่ะ
จังหวะจังหวะดีมากนะครับแล้วก็จะต้องบอกเลยว่า โน้ตคือหนึ่งในมาตรฐานผู้ที่จะได้เป็นเดอะสตาร์โดยประชาชนจะเป็นผู้เลือก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มดดำครับ
มาดามจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะ
ชิปฮะ อย่างเนี้ยเขาถ้าพูดปกติพี่จะด่าว่าแอ๊บแบ๊ว แต่มันน่ารักดูฉลาดแต่แกโง่ ดูไว้แล้วเอาเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้ไปทำพิธีกรคู่กับฉันบ้าง
ไม่ด่าเขาทำไม
ไม่ใช่พฤติกรรมโง่ๆไปวันๆไม่ได้นะฮะ
จิ๊บจิ๊บว่าไงนะ
รักมาก
อ่า
รักเหมือนกันค่ะ
แล้วพี่จะขอบอกว่าพี่พยายามจะดูผู้หญิงเนี่ย บางทีพ่อพี่อยากให้พี่มีเมียเนี่ย
สงสัยคุณพ่อจะต้องผิดหวังครับ
ผิดหวังแต่พี่รำคาญสามคนนี้เป็นอะไรฮะ มันกรี๊ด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 อยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยอยากให้ชิปศึกษานะจ๊ะว่าบางทีเนี่ยความแอ๊บมันออกมาหรือนี่เขาไม่ได้แอ๊บก็ธรรมชาติออกมาแล้วดูฉลาดและครบถ้วนแต่อย่างแกเนี่ยโง่มากพัฒนาหน่อย แค่นั้นละจ้ะน้อง
จิ๊บอย่าลืมนะชอบมากทั้งหมดเลยนะจิ๊บนะ โอเคครับนั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเราครับและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้าชอบนทนะครับส่งคะแนนมาให้เธอได้ทาง
ขอบคุณค่ะ
SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขหกแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า หรือกดดอกจัน สี่ เก้า สาม ศูนย์ ตามด้วยหมายเลขหกหลังจากนั้นกดโทรออกนทหมายเลขหกขอบคุณนทมากครับ
ขอบคุณค่ะ